สำนักข่าว AP รายงานข่าวพิธาลิ้มเจริญรัตน์ว่า 8 เดือนที่ผ่านมาพิธาเขย่าวงการ การเมืองไทยโดยนำทัพพรรคก้าวไกลคว้าตำแหน่งพรรคอันดับหนึ่งอย่างน่าทึ่งในการเลือกตั้งทั่วไปปี 2566 ทำให้เขาอยู่ในตำแหน่งที่ดีที่จะมีโอกาส return กลับมาเป็นผู้ได้รับชื่อเสนอเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปของประเทศไทย แต่เขามีโอกาสเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของเขาเองแล้ว โดยในขณะนี้พิธากำลังต่อสู้อย่างหนัก เพื่อรักษาที่นั่งในรัฐสภา ซึ่งเขาอยู่ในช่วงถูกสั่งพักงาน เขาเป็นผู้ถูกปฏิเสธไม่ให้เข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี จากการไม่ได้รับอนุมัติที่จำเป็นต่อรัฐสภาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาเหล่านั้นล้วนแต่ได้รับการแต่งตั้งจากกองทัพและได้รับอำนาจในการเลือกนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญปี 2560 ภายใต้รัฐบาลทหาร ขณะนี้ พรรคก้าวไกลของพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นพรรคหัวหน้าฝ่ายค้านแม้ว่าตัวเขาเองไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคอีกต่อไปแล้วแต่ในเดือนมกราที่จะถึงนี้ ศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินว่าเขาฝ่าฝืนกฎเลือกตั้งหรือไม่และควรถูกไล่ออกจากสภาหรือไม่